ไม่อยากเสียวฟันตอนอุดฟันแนะนำแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักฟันกันก่อนค่ะว่าฟันเรามีทั้งหมด สาม ชั้น ชั้นนอก enamel ชั้นที่สอง dentine และชั้นด้านในสุดที่มีเส้นเลือดเส้นประสาท ตัวชั้นในสุดนี่แหละค่ะที่ทำให้เราสามารถรับความรู้สึกของฟันซี่นั้นได้รู้สึกเจ็บรู้สึกเสียวได้ ซึ่งธรรมชาติก็สร้างฟันเรามาอย่างดีนะคะ ก็คือชั้นนอกสุดเนี่ยจะเป็นเหมือนเกราะป้องกันค่ะ จะไม่มีความรู้สึกให้นึกภาพง่ายๆตามนะคล้ายๆกับเล็บเราเนี่ยค่ะ เวลาตัดเล็บเราไม่รู้สึกใช่ไหมเหมือนกันค่ะชั้นนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันบิ่นแตกหักหรือผุไป เราก็จะไม่รู้สึกเหมือนกัน ซึ่งใช่ค่ะ ถ้าเราไม่อยากเจ็บนะ เราอ่ะจะต้องไปหาหมอฟันที่เราเริ่มมีฟันผุตั้งแต่ชั้นด้านนอกสุดแบบนี้นะคะ เพราะว่าชั้นนี้ไม่มีเส้นประสาทเวลากรอเราก็จะไม่รู้สึก แต่ถ้าฟันผุเนี่ยมันได้เข้ามาจนถึงชั้นที่สองชั้นเนื้อฟันแบบนี้แล้วนะคะ เวลากอก็อาจจะมีเสียวบ้าง ยิ่งใกล้โพรงประสาทก็อาจจะยิ่งเสียวเข้าไปอีกนะฝากไว้นะคะ สุดท้ายนะ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่มีอาการปวดหรือเสียวฟันให้ลองเช็คในช่องปากดูค่ะ ว่าเราเริ่มมีหลุมหลุมดำๆแบบนี้แล้วหรือเปล่า ถ้ามีแล้วก็แนะนำให้รีบไปหาทันตแพทย์นะ ดูว่ามันเป็นฟันผุที่จำเป็นที่จะต้องอุดไหมนะคะ ถ้าทันตแพทย์ตรวจแล้วว่าฟันผุก็ควรอุดทุกซี่นะคะ ส่วนมากถ้าฟันผุยังไม่ลึกไปอุดตอนที่ยังไม่มีอาการเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยเสียวนั่นเองค่ะ ถ้าใครอยากมาอุดที่ Toothluck ก็ยินดีนะคะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เหมือนเดิม ตอนนี้มี สอง สาขาค่ะ สาขากรุงเทพ เอ็ม อาร์ ที แยกติวานนท์ทางออก สาม ค่ะ สาขาขอนแก่น หน้าปากซอยรอแปดนะคะ ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ